กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูทอดยามเช้า ร้อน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  นี่คือข้าวเหนียวหมูทอด ร้อนๆเลยไอร้อนขึ้นเลย ข้าวเหนียวหมูทอดหิวแต่เช้า ซื้อมาใส่ตู้เย็นตั้งหลายวัน ก็เอามาเวฟ เวฟที่เวฟข้าวเหนียว กำลังผัดกะหล่ำให้แม่ ผัดกะหล่ำใส่หมู ใส่ตู้เย็นแล้วเวฟทีละ ทีละหนึ่งนาทีสองรอบ ร้อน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 จริงๆร้อนจริงๆจะ ซื้อมาใส่ตู้เย็นตั้งหลายวัน ก็เอามาเวฟ เวฟที่เวฟข้าวเหนียว ร้อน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  กำลังผัดกะหล่ำให้แม่ ผัดกะหล่ำใส่หมู ไอความร้อนขึ้น ใส่ตู้เย็นแล้วเวฟทีละ ทีละหนึ่งนาทีสองรอบ ต้องให้เปื่อย แล้วก็พลิกกลับ หนึ่งนาทีแล้วก็อุ่นอีกหนึ่งนาที ข้าวเหนียวนิ่มมาก ใส่ตู้เย็นแล้วเวฟทีละ ทีละหนึ่งนาทีสองรอบ รอให้เปื่อยก่อน ข้าวเหนียวนุ่มๆสองมือเลย ร้อน ร้อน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  ต้องให้เปื่อย ใส่ตู้เย็นแล้วเวฟทีละ ทีละหนึ่งนาทีสองรอบ กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูทอดยามเช้า กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูทอดยามเช้า ต้องให้เปื่อยๆ ซื้อมาใส่ตู้เย็นตั้งหลายวัน ก็เอามาเวฟ เวฟที่เวฟข้าวเหนียว ต้องให้เปื่อยๆ กำลังผัดกะหล่ำให้แม่ ผัดกะหล่ำใส่หมู ไอความร้อนขึ้น กำลังผัดกะหล่ำให้แม่ ผัดกะหล่ำใส่หมู ซื้อมาใส่ตู้เย็นตั้งหลายวัน ก็เอามาเวฟ เวฟที่เวฟข้าวเหนียว กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูทอดยามเช้า ใส่ตู้เย็นแล้วเวฟทีละ ทีละหนึ่งนาทีสองรอบ ร้อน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 จริงๆร้อนจริงๆจ้า ไอความร้อนขึ้น กำลังผัดกะหล่ำให้แม่ ผัดกะหล่ำใส่หมู กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูทอดยามเช้า กำลังผัดกะหล่ำให้แม่ ผัดกะหล่ำใส่หมู ต้องให้เปื่อยๆ